กองทัพบกช่วยเหลือ
วัด มันจะมีทั้งหมด3วัดนะ ใช่ก็เด็กประจำรถไป นะ ไปทางไปวัดไหนก็ไปลงที่วัดนั้น
โครงการวันนี้เป็นโครงการของวัดชินวรารามชุมชนคุณธรรม เพื่อจะนำโลงศพจำนวน 200 โลงมอบให้หน่วยงานของทหาร เพื่อไปช่วยเหลือใส่ร่างผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ที่มาที่ไปของการบริจาคโลงคือญาติโยมนะช่วยกัน บริจาคในยามที่บ้านเมืองหรือญาติโยมเราทั้งหลายเนี่ยเป็นการคืนสู่นะการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในยามเนี้ย มีคติอยู่3อย่างคือยามจนยามเจ็บแล้วก็ยามจาก ยามจนช่วยกันยามเจ็บต้องดูแลแล้วก็วาระสุดท้ายก็คือยามจาก เพราะฉะนั้นโครงการเนี่ยเป็นการช่วยเหลือด้วยเรียกว่าใจต่อใจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริจาค นะในส่วนของโลงศพของวัดชินวรารามเนี่ยถ้าผู้ใดที่ อยากจะช่วยเหลือก็บริจาคได้ที่วัดชินวรารามโดยตรงฉะนั้นขอเจริญพร เนี่ยในการที่เผาศพผู้ป่วยโควิดเนี่ยวันหนึ่ง อย่างมากสุดเคยเผาถึง12ราย แล้วก็ยังไม่มีเลยหรือเผาปกติคือ5ราย6ราย เผาตั้งแต่วันที่21มิถุนายนจนถึงปัจจุบันเนี่ย188ศพ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันเสียค่าโลงเพราะว่าทางวัดมีให้หมด นั้นเนี่ย ท่านที่สนใจก็มาร่วมกันนะมาร่วมกันช่วยเหลือกันในยามที่ทุกข์ยากเจริญพร ใช้เตาในการเผานะ6เตา นะ6เตากำลังสร้างอีก2ซึ่งเตาหลักมี2ก็แย่ก็เลยสร้างใหม่อีก6เตา ซึ่งช่วยกันแบ่งเบาภาระนะของพวกเราทั้งหลายในครั้งนี้
ท่านเจ้าอาวาส เจ้าคุณครับของวัดชินวนารามนะครับ ก็ได้มีดำริว่าจะบริจาคโลงศพจำนวนทั้งหมด 200 โลงนะครับ ให้กับกองทัพบก โดยมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เป็นผู้ประสานงาน แล้วก็ดำเนินการประสานงานกับกองทัพบก เพื่อมอบโลงศพให้จำนวน 3 วัดของกองทัพบก โดยการใช้ ไป ฌาปนกิจของกองทัพบก 3 วัดมีวัดอาวุธ แล้วก็วัดสมนัสแล้วก็วัดสิริพงษ์นะครับ ทั้ง 3 วัด โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกครับ ครับ
อันนี้ที่มอบให้เพื่อไป ใส่ศพผู้ที่ติดเชื้อโควิดหรือเปล่าฮะ
เฉพาะผู้ติดเชื้อโควิด โดยที่ถ้า โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม
ทั้งประชาชนทั่วไปทั้งหมดครับครับ